วันนี้จะมาสอนมือใหม่ดูกราฟ โดยเนื้อหาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแท่งเทียน แนวรับแนวต้าน Trendline EMA แล้วก็ RSI ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนโหลดแอปชื่อว่า Trading View มาก่อน เสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Trading View มันก็จะมีหุ้นแล้วก็จะมีกราฟเนี่ยให้เราดู เวลาเราเล่นหุ้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้ว่าแท่งเทียนเนี่ยคืออะไร โดยแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยก็คือราคาปิดมันมากกว่าตอนราคาเปิด เช่นสมมติตอนตอนนี้ตลาดเปิดใช่ไหม เราไปซื้อตอน สิบ บาท ซื้อไปตอนตลาดปิดมี สิบสอง แสดงว่าราคาปิดเนี่ยมันมากกว่าราคาเปิด เราซื้อไว้ สิบ ตอนปิดปุ๊บเหลือ สิบสอง แสดงว่าเราจะกำไรเนี่ยสองบาท อันนี้ก็เลยทำให้แท่งเทียนเนี่ยเป็นสีเขียว ส่วนแท่งเทียนสีแดงก็จะเป็นราคาตรงกันข้าม ก็คือราคาปิดเนี่ยมันน้อยกว่าราคาเปิด ที่เราได้มาเนี่ยคือราคาที่ สิบ ใช่ไหม แต่ตอนตลาดปิดเนี่ยมันอยู่ที่ แปด แสดงว่าเราเนี่ยขาดทุน สอง บาท และเพื่อนๆก็จะเห็นไส้เทียนเนี่ยที่เป็นสีดำๆอยู่ข้างบนของแท่งเทียนเนี่ย ไส้เทียนนี่ก็คือจะบอกราคาที่มันแกว่งตลอดทั้งวันว่ามันขึ้นไปถึง สมมติมันขึ้นไปถึง ยี่สิบ มันลงไปถึง ห้า อะไรเงี้ย แต่ตอนปิดมันก็คือดูที่แท่ง อาจจะยังไม่เห็นภาพ เรามาดูกัน อันนี้คือกราฟจริงๆ ก็คือมันจะมีสีแดง สีเขียว สีแดง สีเขียว วนๆกันไป ถ้าเข้าใจง่ายๆเลยก็คือสีเขียวเนี่ย มันมีแรงซื้อมากกว่าแรงขาย เลยทำให้แท่งเนี่ยเป็นสีเขียว ส่วนสีแดงคือมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อ เลยทำให้แท่งลงมาเป็นสีแดง โดยส่วนตัวเนี่ยปกติจะใช้แท่งเทียนไฮเคนอาชิเพราะว่าจะดูง่ายกว่า เราก็สามารถไปกดตรงที่มันเป็นรูปแท่งเทียน แล้วก็กดเปลี่ยนเป็นไฮเคนอาชิได้ ต่อมาเป็นแนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้านเนี่ย คือมันจะเป็นการที่หุ้นลงมาแล้วมันมีคนที่รับไว้เนี่ย อย่างตรงสีเขียวเนี่ย ก็คือหุ้นมันลงมา เสร็จปุ๊บมีคนรับไว้ไม่ให้มันลงต่อ มันก็เด้งขึ้น เสร็จปุ๊บลงมาอีก แสดงว่าราคาตรงนี้เนี่ย นักลงทุนเนี่ยชอบ ก็คือลงมาปุ๊บไม่ปล่อยให้ลงต่อ จะมีคนแบบแบกรับไว้ข้างบนอยู่แล้วก็เด้งเด้งเด้ง ส่วนแนวต้านก็คือขึ้นไปข้างบนละ เสร็จปุ๊บก็มีคนต้านลงมาก็คือขายให้มันลงมาลงมาลงมา ขึ้นไปปุ๊บไม่ผ่านอีกก็ลงมาอีก มันเป็นอย่างนี้อยู่สี่ครั้งแสดงว่าตรงเนี้ยคือแนวต้านก็คือคนไม่อยากให้มันแบบทะลุไปข้างบนอีก ก็จะต้านไว้ให้มันลงมาก่อน โดยแนวรับแนวต้านเนี่ยก็คือถ้าเราซื้อตรงแนวรับแล้วไปขายตรงแนวต้านเนี่ย เราก็จะกำไรแค่นี้เลย ก็เหมือนซื้อถูกขายแพง หลักการมีเท่านี้ ต่อมา Trendline Trendline มันคือเป็นเส้นแนวโน้มราคาว่าเป็นขาขึ้น up trend หรือเป็นขาลง down trend นั่นเอง โดย up trend เนี่ยก็จะเป็นการที่ยกเขาเรียกยก high ยก low ก็คือเส้นข้างบนสีดำเนี่ยมันขึ้นไปข้างบนปุ๊บลงมานิดหน่อย แล้วเสร็จปุ๊บขึ้นต่อลงมานิดหน่อย แต่ไม่ไม่ได้ลงเยอะไปกว่าเดิมอะ่ะ แล้วก็มันก็คือเป็นการยก low ขึ้นมาเป็นเส้นสีแดงเนี่ยขึ้นเส้นสีแดงดูเป็นขาขึ้น เราก็เลยเรียกอันนี้ว่าเป็น up trend ในทางตรงข้าม ฝั่งนี้คือเส้นสีดำลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ เป็น lower low ลงแล้ว ลงได้อีก ลงแล้ว ลงได้อีก สิ่งนี้ก็เลยจะเป็น down trend คือแนวโน้มหุ้นขาลงนั่นเอง อ่ะ มาทายกันว่าอันนี้เป็น up trend หรือ down trend ให้เวลาในอีก สาม สอง หนึ่ง คำตอบก็คืออันนี้เป็น up trend นั่นเองเนี่ยเป็นรูปของทางซ้ายก็คือเนี่ยมันขึ้นไปข้างบน ขึ้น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  ดูตรงก้นมันอะมันยกขึ้นตลอดก็เป็น up trend ส่วน sideway sideway ก็คือไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงอยู่ตรงกลางๆ แล้วมาดู down trend down trend ก็ดูมันมันดูมันลงมาถูกไหม ดูง่ายๆก็ประมาณนี้ อันนี้แนวโน้มหุ้นขาขึ้นเนี่ย มันจะเป็นเอาเราจะลาก Trendline อันนี้เรียกว่า Trendline ลากหัวชนหัว ให้มันสัมผัสหลาย ๆ จุด อันนี้มันสัมผัสตั้งสี่สี่จุดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เอาหัวชนหัวก้นชนก้น โดยเราจะเริ่มจากอ่าตรงก้นชนก้นก็ได้ตรงสีส้มใช่ไหม ให้มันลากสัมผัสหลาย ๆ จุด อย่างจุดแรกเนี่ยก็อ่าลากไป จุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่มันสัมผัสหลายจุด แสดงว่ามันมีแนวโน้มที่จะแบบว่าลงมาแล้วมันจะเด้งตรงเนี้ยก้นชนก้นเนี่ยเรียกว่าเป็นแนวรับ ส่วนข้างบนหัวชนหัว ก็ลากให้มันสัมผัสกันหลาย ๆ หลาย ๆ จุด อันนี้ก็มี สี่ จุด โดยตรงเนี้ยจะเรียกว่าแนวต้านจำได้ไหมแนวรับแนวต้านคืออะไร แนวรับก็คือคนรับไว้ไม่ให้มันลงไปมากกว่านี้ ส่วนแนวต้านก็คือพอมันขึ้นไปปุ๊บ คนก็จะขายไม่ให้มันเกินไปมากกว่านี้ มา อันนี้เป็นกราฟเปล่าๆ อันนี้เป็นหุ้นขาขึ้นขาลงหรือว่า sideway อ่ะ มาเฉลย เป็นแนวโน้มหุ้นขาลง เพราะว่า อ่ะ หัวชนหัว ก้นชนก้น แล้วมันก็ทำ lower lower low ก็คือทำจุดต่ำสุดมาเรื่อยๆเนี่ยสามจุดตรงข้างล่างสีส้มเนี่ย ต่ำแล้วต่ำอีก ต่ำแล้วต่ำอีก ก็คือนี่เป็นหุ้นขาลง แต่พอมันหลุดต้านได้ปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่ามันมีแท่งเทียนเนี่ยขึ้นมาสองสามแท่งเนี่ยตรงเนี้ย แสดงว่ามันมีโอกาสเป็นขาขึ้นแล้ว อ่ะ ต่อมาเราจะมาใช้ indicator กันบ้าง เราอาจจะดูกราฟเปล่าๆ เราอาจจะไม่มั่นใจ เราต้องใช้ indicator มาช่วยในการตัดสินใจ ต่อมาให้เรากดค้นหาคำว่า อี เอ็ม เอ แล้วก็เลือก อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย อันนี้คือเส้นที่ได้ อันนี้มีการปรับสีนิดหน่อย เส้นสีฟ้าเป็น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เส้นสีเขียวอ่อนเป็น ห้าสิบ เส้นสีเขียวเข้มเป็น หนึ่งร้อย และเส้นสีเหลืองเนี่ยเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย ไอ้เส้นพวกนี้ก็คือเป็นวัน ยี่สิบ วันเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน ค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย วัน ค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน โดยมันเอามาเป็นแนวรับได้ ถ้าเราเล่นระยะสั้นเนี่ย อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็เป็นแนวรับได้ แต่ที่ชอบใช้เนี่ยคือชอบ อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่เป็นแนวรับที่มีประสิทธิภาพ เพราะว่าเนี่ยถ้าเราดูจากกราฟของหุ้นตัวนี้เราจะเห็นได้ว่า พอมันถึงเส้นสีเหลืองเนี่ยมันก็มีโอกาสเด้ง เด้ง เด้งอีก ถึงเส้นสีเหลืองมันอาจจะมีหลุดบ้างนิดหน่อย แต่มันก็ในระยะยาวมันก็กลับมาสูงขึ้นเช่นเดิม อันนี้ก็เลยคิดว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยเป็นแนวรับที่มีประสิทธิภาพ ต่อมา RSI RSI เนี่ยเราจะใช้ดูว่าหุ้นตัวนั้นน่ะแบบว่าเขาซื้อขายกันยังไงแบบดูเหมือนอารมณ์ตลาดอะเราจะเห็นเส้นเส้นจุดๆปะปะสีเขียวกับสีแดงใช่ไหม คือเส้นปะปะสีเขียวเนี่ยคือตรง เจ็ดสิบ ส่วนสีแดงคือ สามสิบ ถ้า RSI มากกว่า เจ็ดสิบ แสดงว่าคนเนี่ยซื้อมากเกินไปก็คือหุ้นกำลังบูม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 คนซื้อเยอะมาก คนเข้าเยอะมาก ถ้าเราเข้าเนี่ยเราก็เสี่ยงที่จะติดดอย ถูกไหม แต่ถ้าสมมติ RSI ต่ำกว่า สามสิบ ก็คือมีคนเนี่ยขายมากเกินไป หุ้นตัวนั้นช่วงนั้นอาจจะมีแบบข่าวร้ายอะไรเงี้ย แต่มันเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเราศึกษามาดีแล้วว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ดี เราก็จะสามารถซื้อหุ้นในราคาที่ถูกได้ เพราะว่าคนเทขายเยอะ ถ้าเราเอามาประกอบกัน อี เอ็ม เอ กับ RSI เนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ โดยจะใช้งานยังไงให้มีประสิทธิภาพ ก็คือ นี่ ดูเอามาคอมโบกัน สีเขียวแรกเห็นไหม RSI เนี่ยต่ำกว่า สามสิบ แล้วมาดู อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ อยู่ตรงจุดสีเหลืองคือ อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ซึ่งเป็นแนวรับที่มีประสิทธิภาพ อ่ะ ต่อมาผ่านไปเวลาผ่านไป RSI ต่ำ สามสิบ ตรงจุดที่สองอีกละ ไปดูหุ้น หุ้นอยู่ที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย วัน ค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย วัน ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ไม่ได้แย่ แล้วก็สามารถเข้าซื้อได้ อันที่สามอ่ะ RSI ต่ำ สามสิบ อีกแล้ว เราก็เข้าซื้อได้เพราะหุ้นมันย่อลงมาเนี่ย แล้วก็ซื้อที่มันเกือบถึง อี เอ็ม เอ สองร้อย แต่ว่าเราดู RSI ประกอบ อี เอ็ม เอ แล้วก็อาจจะเข้าไปอีกสักไม้หนึ่งอ่ะ ตัวที่สี่ จุดเข้าที่สี่ก็เหมือนกันเนี่ย ก็มันก็ร่วง จุดที่ห้าก็ร่วงเช่นกัน แล้วถามว่าเราจะไปขายตอนไหน นี่ไง เราจะไปขายตอน RSI มากกว่า เจ็ดสิบ ก็คือคนเนี่ยซื้อมากเกินไปทำให้ราคาหุ้นเนี่ยพุ่งสูง อ่ะ จุดที่หนึ่ง RSI เนี่ยมันเกิน เจ็ดสิบ แสดงว่าคนซื้อเยอะ สักพักหุ้นก็ร่วง แต่ร่วงแป๊บเดียวมันก็ขึ้นต่อ อ่ะเรามาดูจุดที่สอง RSI เนี่ยมันเตือนแล้วว่าคนซื้อเยอะเกินไป หุ้นก็ร่วงมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ ขึ้นต่อแต่ก็ก็มีลง คือหุ้นมันมีขึ้นมีลงถูกไหมแต่ถ้าเราดูอันนี้เป็นเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ และทำกำไรให้เราได้ในอนาคต อ่ะจุดที่สามจุดขายที่สามก็ RSI มันก็เยอะถูกไหมจุดขายที่สี่ RSI มันก็สูงแล้วหุ้นมันก็สูงมันก็มีโอกาสที่จะลงมาถูกเปล่า โดยสรุปแล้วก็คือถ้า RSI ต่ำกว่า สามสิบ เนี่ยก็สามารถเข้าซื้อได้ และถ้า RSI สูงกว่า เจ็ดสิบ เราก็สามารถขายได้ หรือถ้าเราเป็นนักลงทุนระยะยาว เราก็ยังไม่ต้องขาย เราก็ทนถือไป สี่ห้า ปีหรือ สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปีแล้วเราค่อยขายทีเดียวก็ได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า